ขอบคุณศูนย์ ICT ชุมชนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมอบรม เกี่ยวกับ
นวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมา อย่างแพร่หลาย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทัน กับโปรแกรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า
เนี่ยทำให้การสื่อสารได้รวดเร็วขึ้น
ครับก็ดีครับสามารถสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น
ความรู้ที่ หลายๆอย่างที่เราไม่ไม่เคยรู้มาก่อน
เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับ ไอ ซี ที ของขวาวที่ ให้โอกาสและก็ให้เวลาที่พวกเราได้มาร่วม การสื่อสารในด้าน โทรศัพท์ใช้โทรแต่อย่างเดียวแต่ว่าเราใช้โปรแกรมอื่นได้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ดีมากเลยครับได้นำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตัวเองในการ ค้าขาย ทางออนไลน์ครับขอบคุณครับ
ครับ ในส่วนของของประโยชน์วันนี้นะครับก็ได้เรียนรู้การ โปรแกรมเพิ่มเติมจากสมาร์ทโฟนนะครับคือมือถือของเรานี่เองเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการ ประกอบอาชีพทางเปิดร้านค้านะครับทางกับเกี่ยวกับมือถือคือในโลกของโซเชียล ในปัจจุบันก็จะมีการพัฒนาเรื่อยนะครับเกี่ยวกับการค้าขายนะครับขอบคุณครับ
ปรับปรุงพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็นำเสนอผลงานของหมู่บ้านเพื่อสู่ ตลาดอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องไปขายที่อื่นนะครับขายในหมู่บ้านขายใน Facebook นี่นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้นำก็ยินดีที่จะนำความรู้ที่ ที่เรียนรู้มาก็จะไปใช้ในชุมชนครับขอบคุณมากครับ
รู้สึกดีครับได้ความรู้เยอะ
มากเลยในในศูนย์ศูนย์ที่ ได้มาสัมมนาวันนี้ รู้สึกว่ามีความรู้ที่ ที่ยังไม่เคยรู้มาเยอะเพื่อ จะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการหาลูกค้าเพิ่ม แล้วก็ สามารถทำ แอปหรืออะไรที่สร้างแฟนเพจในการขายของได้ได้มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ เซโร่สามารถสื่อสารกับทุกคนได้ค่ะ
ผมก็ขอบคุณครับจากนั้นที่ได้เรียนรู้กับ ที่ได้เรียนรู้กับไอ้ที่ ไอ้ อันนี้อันนี้ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณศูนย์ ICT ชุมชนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมอบรม เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟน ก็ทำให้รู้ว่า เทคโนโลยีทุกวันนี้มันมีมันมีมากมาย ในในโทรศัพท์เราเครื่องหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ เต็มที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ต่อยอดในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันที่เหมาะสมได้ครับ